พาโตมีเมนูเด็ดครับนี่โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะทำเมนูเด็ดกินกันนะครับวันนี้เป็นปลาที่หายากมากนะปลาหวานนะเดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อยเป็นปลาน้ำจืดนะครับปลาชนิดนี้หากินยากนี่หันหันหัวมานี่ นี่ครับนี่เป็นปลาบางตัวก็นี่คือปลาหวานนะครับนี่ปลาหวานนี่มีปลาเซียมโอ้
ปลาเซียมปลาที่เราย่างคลิปแรก
เออนั่นแหละอร่อยครับนี่
อ่า
เคยไปกินที่ศรีสะเกษมาผมจำชื่อร้านไม่ได้ละที่เขาต้ม ต้ม ต้มปลาเนี่ยใส่ผักกระแยงนะวันนี้นี่เราจะทำต้มยำ ใครจะทำลุงเด่นทำไหมหรือว่าเธอจะทำ สูตรอันนี้ที่ที่เคยไปกินที่ศรีสะเกษจำได้ไหมที่เราไปนั่งกินแล้วที่ต้ม
ร้านสามพี่น้องไหม
เออเออเนี่ย
อ๋อไม่ใช่สามภาค
เออแล้วสามภาคสี่ภาคกันแหละนะคือเขาจะใช้พริกขี้หนูสวนนะครับแล้วมีพริกแห้งด้วยแล้วก็มีใบกระแยงนั่นนี่คือขาดไม่ได้เลยคือนี่ครับ ผักกระแยงหอมผักกระแยงเอาเต้นเต้นหน่อยหอมผักกระแยง <laughs> แล้วก็มีผัก ใบแมงลักแล้วนี่มี ส้มป่อยมีมะนาวมีพริกขี้หนูสวนมีข่าอ่อนๆนะครับนี่ มีตะไคร้แล้วก็มีหอมแดง หอมแดงหอมไทยแดงไทยนะครับทุบให้มันแตก
อ๋อไม่ต้องไปโขกใช่ไหม
ทุบให้แตกแล้วก็ใช้พริกแห้ง พริกแห้งเอามาตำโขกๆพอหยาบๆใส่เป็นน้ำแกง ผมว่าต้องลุงเด่นเนี่ยเป็นคนที่ชอบลุงเด่นเนี่ยเป็นคนที่ชอบที่ไปชิมนะครับเราไปกินร้านอาหารเนี่ยก็ช่างเนี่ยเราพอเรากินเสร็จเนี่ยเฮ้ยรสชาติที่ถูกใจเนี่ยผมก็จะก๊อปปี้มาทันทีอาจจะเหมือนบ้างหรือบางทีทำอร่อยกว่าต้นตำรับหรือบางทีใกล้เคียงแต่รสชาตินี้มันถูกลิ้นเราเราก็จะจัดนะครับเดี๋ยววันนี้ใส่น้ำปลาร้าผมว่ามันต้องใส่แน่นอนต้องใส่น้ำปลาร้าด้วย เพิ่มความแซ่บความนัว เอ้าทำไมแก๊สดับอ่ะ
ขาดไม่ได้ อ้าว
เปิดตั้งนานเมื่อกี้ ลืมเปิดวาล์วหรือเปล่า ลืมเปิดวาล์วโอ้แก๊สหมด แก๊สในบ้านหมดว่าจะเปลี่ยนวิวถ่ายทำสักหน่อย อ่ะกลับมาหลังบ้านที่เดิมครับอยู่ใกล้ๆกับดีวัวเรานี่แหละอ่ะมา น้ำเดือดๆนะนี่พริกแห้งที่ผมว่านะครับไม่ใช่พริกสดนะเป็นสูตรที่ผมก็ชิมมาเขาใส่อย่างนี้นะครับพูดเข้าไปให้ น้ำเดือดๆตามด้วยข่าอ่อนๆครับ
คนใหม่
เฮ้ ไหนดิ
คนไม่ใจเกิด
เออ
โอ้ยเอ็นดูแต่
<coughs> ไปไปทำอะไรเมื่อกี้
หนูหนูจะช่วยป้าไอ้ใส่นี่ไงใส่หม้อ
อ๋อ เออเก่งเนาะ ดีไม่ได้เข้าโรงพยาบาล อ่ะน้ำเดือดๆครับก็ว่ามันเหม็นๆอะไรนี่ใส่ด้วยตามด้วยตะไคร้อ่ะหอมแดงใส่ลงไปเลย ตามด้วยหอมแดงลงไปเลยครับนี่ แต่ผมยังไม่เคยทำนะสูตรนี้ตามด้วยมะเขือเทศครับไม่ผ่าละใส่ไปอย่างนี้เลย เห็นเขาโชว์อย่างนี้ร้านอาหาร
เนาะ
เดือดจัดๆนะครับตามด้วยเกลือป่นครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ใส่ไปนิดนึงอ่า แล้วก็ นี่ครับหัวใจหลักครับใส่น้ำปลาร้าเข้าไปหน่อยหนึ่ง
มันนัว
ปลาร้านี่มันลดกลิ่นคาวดีมากนะครับนี่ ครับผมนี่ครับให้ความเปรี้ยวนะจากธรรมชาตินี่คือส้มปล่อยครับใส่เข้าไปในหม้อเลย ส้มแบบพอดีพอดีครับส้มปล่อย นะคนนิดนึงครับ คนให้น้ำเปรี้ยวมันออกเห็นไหม โอ้โห นี่ครับน้ำเดือดจัดๆดูโอ้โหน่ากินจริงเนาะ
ใส่ใส่ปลา
นะน่ากินจริงๆนะครับนี่คือ ปลาหวานปลาเซียมครับนี่ บางทีมีตังไปหากินไม่มีนะต้องไปก่อนคนอื่นไม่งั้นไม่ทันครับเนี่ยนี่สองร้อยบาทเฉพาะปลาเนี่ยนะครับปลาเซียมปลาหวาน
มา ค่ะ มาเด้อผู้ใดสิมากินข้าวกับน้องปาย
เขาบอกให้น้องฝ้ายพูดอู้เหนือวะ
อู้เหนือกะเจ้า
อู้เหนือก็ได้มันก็
อู้ได้หมดค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเกิดอยู่ที่เจียงไฮ้
เกิดเจียงไฮ้เวลา เวลาออกข้างนอกเวลาไปเรียนหนังสือหรือว่า
เรียนกับเพื่อนเป็นคนเหนือ
เจ้าอู้เหนือถ้าเข้าบ้านมาสำเนียงเปลี่ยนค่ะอีสาน
ก็อู้เหนือ สองเวอร์ชัน
จ้า
เอาปลาสดๆเลยครับเด้อใส่เลยพี่น้องระวังแขนไหม้อีกนะ
ไม่อีกอ่ะ
โอ้ เยอะนะเนี่ยโลเป็นโลครับโอ้ดูครับอย่าไปคนอย่าไปทำอะไรมันนะครับผักกระแยงรอแป๊บหนึ่งก่อนนี่ รอมันเดือดๆแป๊บหนึ่งครับโอ้ย นี่ครับ ปลาเนื้ออ่อนปลาขะแยงครับใส่น้ำปลาร้านัวๆเดี๋ยวตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ
แล้วพริก พริกพริกพริก
แป๊บหนึ่ง ถ้าใกล้จะสุกเดือดเต็มที่เลยครับดูครับแอบชิมเมื่อกี้โอ้น้ำซุปนัวนะครับนี่ใช้ได้เลยครับนี่นะครับดู เอาละครับวันนี้น้ำต้องเยอะนิดนึงเพราะว่ามันเป็นตอนเย็นๆเนี่ยมันส่วนมากมันจะต้องเอาไว้ซดครับเดี๋ยวใส่หม้อไฟสดๆนะเดี๋ยวดู นี่ครับก็ตามด้วย พริกขี้หนูสวน แล้วก็นี่เลยไฮไลท์ของเรา ผักกระแยงครับ ใส่อย่างนี้เลย
โอ้ ใส่ไปเป็นต้นเลยเหรอไม่ต้องซอยเหรอ
หอมผมเคยไปกินมาแล้ว ไม่ต้องซอยละ หอมอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวใส่หม้อไฟครับแล้วก็ซดกินน้ำซุปมันอาจจะเติมผงนัวนิดนึงแต่น้ำน้ำซุปเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมชิมน้ำซุปอีกรอบนึง ใส่ผักกระแยงเข้าไปแล้วหอมฉุยเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวชิมดูหน่อย แล้วก็พริกขี้หนูสวนนี่ใส่ตอนสุดท้ายมันจะได้กลิ่นของน้ำลายน้ำลายแตก โอ้ อืม ขาดเปรี้ยวนิดนึง ขาดเปรี้ยวแล้วก็ขาดน้ำปลาอีกนิดนึง บีบมะนาวไปเลยครับจวด ตามด้วย น้ำปลา จวดหนึ่ง อืมแล้วก็ใบแมงลักนะครับแล้วก็ผงนัว นิดนึง ความหวานจากปลาครับปลาสดมากเลย ใส่ผงนัวไปนิดนึงจบข่าว เล่นกันอีกทีรอบหนึ่งนี่ขาดไม่ได้เลยนะ ใบแมงลักหอม นะคนเหนือมาทำอาหารอีสานครับเคยไปกินมาละนี่ มาดูในหม้อนี้ทีนี้ ปิดแก๊สเลยครับ นะหอมปลานี่มันปลาปลาหวานปลาเนื้ออ่อนนะครับนี่ ตัวนึงกินกับข้าวได้อิ่มนะครับ
กลิ่นผักกระแยงขึ้นมาเลยเนาะ
กลิ่นมาสุดๆนี่ครับเดี๋ยว หอมผักกระแยงเมื่อยามฟ้าแรงลงมา แอบแอบเสียงเขียดจะนา ลองต่อเลยเนื้อแน่เนื้อนี่ ไปไปกินข้าวกันดีกว่าวันนี้เอาอย่างเดียวพอแล้วเนาะมีผลไม้มีกับข้าวอะไรก็แต่ว่าอันนี้ผมอยากจะซดแบบ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวซดโซซดโซ กินเติมน้ำปลาเติมนี่ไป โอ้โห อืม
แซ่บ เลย
very good ผักกระแยงแซ่บเวอร์ผักกระแยงอร่อยมาก หอมเนาะ โอ้แล้วก็กลิ่นเนื้อปลานี่ กินผักกระแยงกันนี่มันเข้ากันนี้ดี ใส่น้ำปลาร้าก็นัวครับไม่ดับกลิ่นคาวแบบสนิทเลยอ่ะ แซ่บเวอร์ไปหาอะไรกินเย็นๆก่อนเด้อไปแล้วเด้อ ตั้งแต่เปิดช่องใหม่นี่รู้สึกขยันทำกับข้าวขึ้นเยอะนะ
จริงหรือเปล่าคะ
จากปกตินี่ ทำอะไรกินครับนี่
ผัดผัดผักซะหน่อย กะหล่ำวันนั้นนะคะวัน
กระหล่ำปลีทอดน้ำปลาหรืออะไรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราต้องเอาน้ำปลาโรยๆข้างนะอันนี้อันนี้ไม่ได้เตรียมกันก่อนนะเร่งไฟแรงๆแรงที่สุดเลยแล้วก็เอาน้ำปลาราดราดด้านข้างราดราด
จริงเหรอ แรงเลยเหรอ เดี๋ยวนะให้ผักมันอ่อนก่อน
เราราดเลยตอนนี้มันหอมไม่ต้องไปคนมัน นะให้กลิ่นน้ำปลามันไหม้
นี่นะ
เออเอาน้ำปลาหลาดราดข้าง
เค็มไหม
พอดีพอดี <laughs> ไม่รู้เธอ คนทำยังถามว่าเค็มไหมใส่น้ำตาลนิดนึงใส่ผงนัวนิดนึง ไม่ต้องใส่น้ำเดี๋ยวน้ำจากกระหล่ำปลีจะออกมาเองครับ
น้ำตาลนิดนึงใช่ไหมคะ
ไม่รู้แล้วแต่เธอ
พอ
มันมีพริกไทยอ่ะพริกไทยเม็ดจนพริกไทยพริกไทยบดอ่ะ ใส่พริกไทยบดเข้าไปนิดนึงหอม เฮ้ยอย่าเพิ่งไปคนมันดิให้มันไหม้ก่อน
เอาเหรอ แล้วก็
ให้มันให้ให้น้ำปลามันไหม้ก่อนเห็นพริกไทยไหมเออนั่นแหละบดใส่เลย
นี่เหรอ ว้าว
เออใส่พริกไทยดำด้วยเห็นไหม ให้มันไหม้ก่อนนิดนึงมันจะได้กระทอดน้ำปลาไงเอาโอเคเลยขยำเลย เอาละครับ โอ้โหโอ้โห อาจจะมีการแอบใส่น้ำครับวันนี้ <laughs> เห็นไหมเดี๋ยวน้ำจากน้ำนี่มันจะออกมาเองอันอันบนบนอันไหนมันไหม้ก็เขี่ยเขี่ยออกมา หมุนเท่านี้หมุนเลย โชว์โชว์ฝีมือในการเขาเรียกอะไรอ่ะ
นี่เหรอ
เออเออนี่ดิ
อ่า
กระหล่ำปลีร้านอาหารเราก็ทำอย่างนี้แหละ จานแปดสิบบาทนู่น
อะไรอะไร
หืม หืม
สีสันเพื่อน
ได้ละแห้งๆเนาะเออน้ำเนี่ยทอดน้ำปลา
แล้วขอชิมก่อนได้ไหมมันเค็มหรือเปล่า
เออชิมหน่อย ก็หอมนะ โอ้ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยกลิ่นอ่ะ
แซ่บแซ่บอีหลีเด้อ
เออ
ถ้าได้กินอยู่แซ่บเหรอ
เออ
อืม
เชฟเชฟของแท้ครับขนไม่ขนมือขนแขนหายไปครึ่งข้างกันแล้วครับ
พอดีเลยแค่ว่า หอมเลยมันหอมไหมเนาะ
ฮะ ไม่หอมผมว่ามันไหม้มากกว่า
<laughs>
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วนะ
สุกนะ
สุกค่ะ
อืมอ้าวสุกก็สุกครับ คนที่บ้านบอกว่าสุกก็จำเป็นต้องต้องกินนี่แหละ
สุกแล้วสุกแล้วผักผักขนาดดิบๆเราก็ยังกินเลย
มันคนละอย่างกัน
อืม
แน่ใจนะว่าสุกอ่ะสุกก็สุกเอาเลยครับ
อืม
เมนูนี้น่าจะเป็นกับข้าวไหมถามจริงๆฮะ
กับแก้มลุงเด่นค่ะ
น่าจะใช่ผมว่าไม่น่าจะเป็นกับข้าวเท่าไหร่
ลองลองดูลอง
นะโอ้ฝีมือใช้ได้นะครับหอมกรุ่นนะครับอ๋อหอมลั่นทุ่งนะครับนี่ดูดู ดูดูดูโอ้เป็นตาแซ่บอยู่แล้วนะพี่น้อง หน้าตาน่ากินขนาดครับอู้สามภาษาสามเวอร์ชันไปเลยครับเนี่ย อู้เหนืออู้ไทยอู้เว้าอีสานโลดเอาพี่น้องเป็นยังไง
น่ากินก็เจ้า
เอาแล้ว เอออ่ะ เออน่ากินอยู่เจ้าไปไปไป
<laughs> ไป
ไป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 นั่งชิมกัน เชียงรายตอนนี้เหมือนฝนจะตกครับวันนี้ดูลม ลมแรงมากเลยดูนี่ครับ ลมแรงมากเลยอุ้ยทันไหมเนี่ยเข้าไปเข้าไป นี่ครับแล้วก็ เสร็จแล้วครับพร้อมพร้อมรับประทานกันนี่กะหล่ำปลีทอดน้ำปลาเนาะแล้วก็ นี่ต้ม ปลาเนื้ออ่อนเดี๋ยวใส่แอลกอฮอล์ให้เข้าไปมันจะเดือดปุดๆก็มีผักผลไม้นิดหน่อยข้าวนิดหน่อย มีหอย หอยเมื่อเช้าเสียดายมันอยู่นะเราใส่ตู้เย็นไว้ครับก็ไปอุ่นมาเมื่อกี้นี่ก็ เดี๋ยวไปเวฟอีกรอบหนึงก็ได้เนี่ยก็เสียดายมันอร่อยอยู่ครับกับข้าวเมื่อเช้านะนี่ก็เป็นกับข้าวตอนเย็นๆนะครับเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งของครัวลุงเด่นนะครับตอนเย็นๆนะอ่า มันดูเบื้องหลังอยู่บ้านครับนี่ พูดไปพูดมาน้ำลายมันก็ไหลครับน้ำแอลกอฮอล์เดือดไหมโอ้เดือดแล้วครับลองชิมดูน้ำใสๆอย่างเงี้ย
ให้น้องไฟชิมเลยใช่ไหมคะ
ลายนะลองชิมดู ลายนี่ไม่ใช่คนนะ
<laughs> ใช่คนนั่นแหละใช่
น้ำแกง น้ำแกง
คนทำก็ร้อน
หันหน้ามันมองกล้องกันสิเออจะได้ชิมให้ เอฟ ซี เราได้เห็นกันนะ
เอาเด้อ
อืม
เฮ้ยกลัวมันร้อน
อืมถ้ามีเสียงดังมันจะไม่มันจะมีเพิ่มออกซิเจนมันจะไม่มันจะไม่ร้อน
อืมอร่อยเดี๋ยวอีกคำหนึ่ง
ฮะ
ยังไม่ได้รู้รสชาติ
อืมนี่ครับสดน้ำร้อนๆ
อืมสะดุ้งเลย
ร้อนวะ อ่ะเอาชิมปลาหน่อยสิ
เอาปลาเอาปลา
เอามันมีปลาหวานกับปลาเสียมนะปลาตัวไหนก็ได้หวานเหมือนกันแหละนี่ลองลองชิมดูเขี่ยเนื้อมันดู
หอมเนาะหอมผักขะแยงเนาะ
อืมหอมผักขะแยงมากเลย นี่ครับ เนื้อเขาจะแน่นๆอย่างนี้เลยนะ คุณ
อืม
โอ้
อืม อืม
อืม
หวานมากเลย
อืมกับปลาหวานปลาเซียมเนาะแพงจะตายเนี่ย ที่ที่บ้านเราขายนี่ซื้อมากิโลสามร้อยนะแต่เนี่ย
อืม อืม
มันอร่อยครับคือ สดูน่าแต่ว่าผมยังคาใจอยู่ในน้ำซุปผมเนี่ยมันดูแบบธรรมดามากเลยมันมันน่าจะสี เติมปลาร้าอีกหน่อยไหมเพื่อความฮะ
โอ้ยมันอร่อยแล้วอร่อย
หืม
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้วนะ แต่เพื่อนๆดูบางทีเขาถ้าถ้าเป็นคนเหนือดูเนี่ยเขาบอกว่างงนะเนี่ยว่า พริกกับบะตำกะปิกับบะไซ
อุ้ยไม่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 
เออแต่มันเป็นอีกรสชาติถ้าใส่ปลาร้าไปมันแทนเหมือนแทนกะปิเนาะ แล้วก็รสชาติมันจะออก
มัน มันหอม
อืม
หอมใบผักกะแยงแล้วก็น้ำซุปมันก็จะออกเปรี้ยวๆ
อ่า อ่า
เผ็ด
ส้มปอยใส่มะนาวเข้าไปครับถึงเวลา ชิมนะครับไม่ชิมหรอกกินแต่ว่าตอนเย็นบางที ข้าวโรงเรียนเตรียมไว้ข้างๆนะจานหนึ่งก็กินปลาก่อน นี่มันหวานมากนะนี่ หากินยากนะ
อืม กลิ่นน้ำผักกระเยงออกแล้ว
อืม
หอม
หอม ใครมาบดแถวนี้เนาะยาย
<laughs> คุณยายขี้พูด
แมว แมว
ลูกสาวเธอแหละ
อืม สดเลยครับ อือหือ เปรี้ยวๆแล้วก็ผักกระแยงชูมาก คนเหนือนี่บางคนหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะผักกระแยง
คนเหนือเขาไม่ไม่ไม่มีเหรอคะหรือมีแต่คนอีสานเหรอผักกะแยง
เอามาเอามาอู้เหนือกันดีกว่า
อืม
คนคนเหนือนี่คนเหนือนี่ แต่แต่ไม่มีซับให้นะ คนเหนือนี่จะเขาเขาไม่น่าจะ เหมือนมันน่าจะมี คือไม่มีว่าว่าไงภาคเหนือนี่ไม่มีผักกระแยงแต่คนเหนือบางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบเพราะมันจะมีกลิ่นแบบ
กินฉุน
เหมือนอืมเหมือนกับคนกินแมงดาอะไรอย่างเงี้ย คนกินแมงดาบางคนก็มักบางคนก็บ่มัก
เจ้า
มีเจ้าเลย
เจ้า <laughs> แม่น
อ๋อมากเลยปลาหวานดีขนาดเลย นี่ อุ้ยมันต้องกินกับข้าวนะจริงๆนะขอขอกินเล่นก่อน
เอ้า เสนอคำอู้กำเมืองเจ้า <laughs>
อืม อืม ภาษาเหนือวรรณคำ เจ้าเจ้าอะไรเขามาจากสุราษฎร์เนี่ยเขามาทำสวนเนี่ยเนี่ย เขาบอกมาถึงเชียงรายแล้วบ้านร่องหวาย นึกว่า
ได้เจอสาวเหนือ
นึกว่าจะเจอสาวเหนือสวัสดีเจ้า เข้าไปถึง สวัสดีจ้าพี่ ให้มาแต่ไหน <laughs> อืม หวานปลาอร่อยมาก
ใช่ล่ะ
ทำ ธรรมชาติของบ้านนอกแล้วเนาะมีตรงมีแตน ยัง
ตะแหล่ตะแหล่กลับบ้านบ่ได้
เอา
ตะแหล่กลับบ้านบ่ได้มีคนมาส่ง
โอ้ยปัญญาแหล่ ทีมงานเราด้วยนั่น
มือสังหาร
ทีมงานวันนี้ผักกระแยงครับทีมงานกลับบ้านมาแล้วเอาเขาเอาอีแตนมาส่ง อืม หอมนวล หอมนุ่มนวล อืม อร่อย อร่อยจริงนะเนี่ยปลาเนื้อนุ่มมากเลย นี่ ค่อย ค่อยละเลียดในการตักเนื้อปลามาเนี่ยมันจะเป็นแบบ โอ้
เนื้อมันแน่นแล้วหวานเนาะ
เนื้อแน่นอร่อย
อืม น้ำซุปก็อร่อย อืม
ใกล้เคียงกับที่ผมเคยไปชิมที่ศรีสะเกษอยู่แต่ของเขาเด็ดกว่านี้ แต่ว่านี่ก็ไม่น่าเกลียด
อืม
หอมผักกระแยงดี
อาหารสี่ภาคมั้งร้านชื่อร้านเนาะ
จำไม่ได้ใกล้ๆรางรถไฟใกล้ๆที่สถานีรถไฟมั้งเนาะมันมีมันมีรถไฟ
อุ้ย
อ๋อ ยังไม่ได้ชิมเลยเนี่ย
ซิมเด้อซิมเด้อบ่ได้ซิม
ให้กล้องดูเนี่ยเวลาจะกินก็ให้ เอฟ ซี เขาดู ไม่ต้องมาหลบหน้าหลบตา อร่อยจ้าอร่อยยังเจ้านี้ให้เขาดูหน่อยว่านี่อร่อย
ค่ะ
หอมดีนะ หอมดีครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดนะครับ สมใจอยากลุงเด่นเลยครับอ่าเป็นเมนูปลาหวานนะครับ กับปลาเซียมต้มใส่น้ำปลาร้านิดนึงใส่ใบกระอ่าเขาเรียกใบใบผักกระแยงครับ ได้ความเปรี้ยวจากใบส้มป่อย สดแล้วโล่งคอมากเลยครับนะ นี่ครับกินปลากันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีครับ เหมือนฝนจะตกวันนี้ครับเอ่อร้อนอากาศอบอ้าวพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็นั่งกินข้าวแบบชิลๆครับนะ ก็เป็นน้ำแกงที่ดีครับ รสชาติดี นี่ลุงเด่นก็ตักกินแต่เนื้อปลาครับ รสชาติดีมากเลย มีโอกาสไปซื้อหรือไปเจอปลาพวกนี้มาลองเอามาทำเมนูนี้ดูนะครับ ถ้าไม่เจอก็ปลาขาวปลาคังปลานิลปลาอะไรก็น่าจะน่าจะได้นะครับ อร่อยดีครับ ก็ ก็นั่งกินกันไปคุยกันไปนะครับ เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับน่าชมกันต่อนะครับกำลังสนุกเลยครับอิ่มอร่อยกันแน่นอน
คือถ้ามาถ้ามาอำเภอเวียงเชียงรุ้งนี่ น้อยที่จะได้พูดภาษาเหนือ
ก็น้อยคน
ส่วนมาก
เขามาจากต่างจังหวัดอ่ะเขาบอก ตั้งใจมาจากอีสานอ่ะ มาถึงเชียงรายกลายว่าเจอสาวเหนือ มาถึงก็ พูดยังไง
จ้า
สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีเจ้าหายหมด
<laughs> หาเจ้าไม่เจอ
อืม ไปแล้วครับเนาะก็อร่อยมากเมนูนี้ มีโอกาสลองมาทำลองไปชิมดูนะครับ เป็นอีกช่องหนึ่งครัวลุงเด่น Family เป็นเบื้องหลังของ ช่องหลักผมก็คือช่องครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับก็เห็นบรรยากาศทำกับข้าวอยู่บ้าน อยากให้เพื่อนได้เห็นบรรยากาศแบบเนี้ยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจลุงเด่นกับน้องฝ้ายด้วยนะ
จ้า
แล้วก็น้องฝ้ายก็ขอขอบคุณ เอฟซีทุกคน
ครับ
ที่ให้คำแนะนำ ย้ำเลยค่ะว่า
ครับ
ให้คำแนะนำน้องฝ้ายปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้น้องฝ้ายก็จะพยายามทำทำให้ให้ให้ดีมากๆนะคะ
อืมครับ ครับ ครับครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้ความ เมตตากับเราเนาะ
ค่ะ
ไปแล้วครับก็
ที่จริงเป็นคนขี้อายที่จริงนี่ไม่อยากออกเลย <laughs>
เมื่อก่อนนี่คือ ที่น้องที่ที่ว่า เขาไม่ออกกล้องตลอดคือ คือมันเหมือนดูเขาดูแปลกๆเขาก็เลยไม่อยากจะออกกล้องผมก็ไม่อยากจะไปบังคับเขาอะไรอย่างเงี้ยนานแล้ว
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ทำช่องใหม่ๆเนาะสมัยนั้นใครก็ยังทำ YouTube น้อยตั้งแต่ปีหนึ่งสี่หนึ่งห้านะมันก็เลยแบบ มันแปลกมากสมัยนั้นเน็ตก็ยังไม่ดี อัพคลิปคลิปหนึ่งเนี่ย ทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนนะครับกว่าจะได้คลิปหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเน็ตเน็ตช้ามากสมัยนั้นแล้วก็มือถือก็ต้องมือธรรมดา
แล้วก็ขอบคุณ คนแรกก็คือลุงเด่นคุณยายทันแล้วก็สำคัญคือพี่เคนกับพี่แอนแน่ค่ะ
นะครับ
ชวนน้องฝ้าย ทำบ้างคือน้องฝ้ายจะทำตอนอายุสี่สิบอีกไม่กี่ปีก็สี่สิบแล้วนะคะ จะทำตอนไหนคะจะไปโชว์ความสวยตอนแก่ไม่ได้ไม่มีใครด
อ๋อ โอเคูโอเค
พี่แอนแน่บอก
ขอบคุณนะนี่ออนทัวร์นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แอนแน่นะคะแล้วก็ถ้าพี่แอนแน่มาเที่ยวเชียงรายหรือว่าอยู่ใกล้ๆก็แวะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ
ครับ จะ เป็นให้เป็นนางเอกได้นะ ทำกับข้าวเป็นหรือเปล่า
เนี่ยปัญหาที่สุดก็คือทำกับข้าวไม่เป็นนะคะค่ะ
ครับ ไปแล้วมั้งร้อนแล้วเนี่ยดูเหงื่อเลย
ค่ะค่ะ
เออแหมพอจะปิดคลิปเราพูดยาวจะไม่ได้ปิดคลิปสักทีเอาปิดคลิปให้หน่อย พอ
<laughs> ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายกับลุงเด่นนะคะ
ครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
แซ่บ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 